ผู้หญิงจะอินมากกับความรัก ผู้หญิงจะโคตรอินเลย คุณว่าจริงไหมคะ แต่ถามว่ามีผู้ชายที่อินเรื่องความรัก มี เขาอาจจะเป็นผู้ชายที่มีพลังงานความเป็นผู้หญิงสูง ผู้ชายที่อินกับความรักมาก เขาจะมี feminine energy ในตัวเขาสูงกว่าความเป็นผู้ชาย แล้วทีนี้ Lady May ต้องการให้ผู้หญิงเนี่ย แคร์เรื่องความรักของคุณให้มาก ๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าความรักของคุณเนี่ย มันมันต้องไม่ฟรีอ่ะ คุณต้องแลกทุกอย่างให้ผู้ชายทั้งพลังงานทั้งร่างกายทั้งสิ่งที่เขาจับต้องได้ทุกอย่าง คุณทรัพยากรของคุณทุกอย่าง ดังนั้นผู้หญิงฉลาดจะรู้ว่าเขาจะต้องยกระดับความรักของเขาเป็นการจับต้องได้ เหมือนที่ผู้ชายคิด ผู้ชายคิดว่าความรักคือการจับต้องได้ นั่นคือการสัมผัสผู้หญิงการได้รับพลังงานการกอด ดังนั้นถ้าคุณจะได้ความรักจากผู้ชาย นั่นคือเขาให้สิ่งที่จับต้องได้กับคุณ นั่นคืออะไร นั่นคือการเงิน นั่นคือการ support การ take care นั่นคือการเอาใจใส่ นั่นคือการแสดงออกที่แปลว่าเขารักคุณ มันลึกนะคะ ถามว่าผู้ชาย ผู้ชายไม่มีหัวใจ ผู้ชายไม่ได้รักผู้หญิงเหรอ มันจะเป็นพลังงานอย่างนี้ ความรักของผู้ชาย คือการ action ค่ะ เข้าใจยัง ความรักของผู้ชายคือการ action ถ้า action ไม่ออก ไม่ว่าจะเป็นการเปย์การ support การ take care ไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะ ถ้าผู้ชายให้คุณแค่เรื่องเงิน คุณก็เป็นผู้หญิงข้างถนน ริมถนน how much how much อ่ะ เข้าใจป่ะ ถ้าผู้ชายให้คุณแค่เรื่องเงิน ไม่ได้ support จิตใจ เขาจะเห็นคุณแค่ how much how how much เนี่ยทุกอย่างมันคือการคือ process process ของการ action ของผู้ชาย นี่คือการโชว์ว่า him love him love her เขารักคุณ เขารักผู้หญิงคนนั้น โอเคป่ะ รวมไปถึงอะไร คุณเคยเรียนรู้ห้าภาษารักไหมคะ มีอะไรบ้าง หนึ่งการให้เวลา สอง การให้ การให้การ service เนาะ บริการนะคะ สาม การให้ของขวัญ ให้ของนะคะ สี่ สัมผัส ห้า ห้า การคำพูดนะคะ นี่คือทั้งหมดของ Love Language นั่นคือการบอกรัก การให้ของขวัญก็คือคำบอกรัก เข้าใจยังไม่ใช่แค่แบบว่าเอ่อให้เวลาคือคุณต้องได้ all all in อะทั้งหมดอะ all in one อะ five in one ไม่ใช่แบบให้บางอย่างบาง สิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่มันจะมีอะไรที่ favorite ที่สุด ที่ชอบที่สุด ที่คุณชอบที่สุด หรือว่าเขาชอบที่สุด คุณต้องดูนะว่าเขาชอบอะไร คุณใส่สิ่งนั้นให้กับผู้ชาย ถ้าคุณบอกว่าเขาชอบคำพูด เขาชอบให้ชมมาก เขาชอบมากให้ฉันให้ฉันชมเขา จัดให้เต็ม จัดให้เต็ม max เขาบอกว่าบางคนว่าเขาชอบให้สัมผัสมาก สัมผัสให้เต็ม max ตัวคุณก็เช่นกัน คุณควรได้ทั้งหมดทั้งทั้งผู้ชายให้เวลาทั้งผู้ชายให้บริการ ให้บริการคือการทำอะไรให้แก้ปัญหาให้ service ทุกอย่าง นี่คือการให้บริการ ให้ของขวัญคือเงิน money ของขวัญ gift อะไรก็แล้วแต่สัมผัสคือการมา มากอดมามาสัมผัสทางกายคำพูดการชื่นชม บางคนบอกว่าให้ให้เลือก ให้เลือกว่า เเราจะทำยังไงให้ให้ให้คนรัก นะคะให้เลือกว่ายังไงข้อไหนดี แต่เมย์จะบอกเลยว่าถ้ารักที่ดีมันต้องมีทั้งหมด ไม่งั้นมันจะไม่เติมเต็ม อ่ะถ้าสมมติคุณเลือกคนที่ให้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 ของอย่างเดียวให้ gift อย่างเดียว ให้ของอย่างเดียว อย่างอื่นไม่มีเลยอ่ะ มัน show up ได้ยังไง หรือบางคนพูดอย่างเดียวอ่ะ แต่ไม่แสดง action อะไรเลยอ่ะ ถูกไหม มันต้องมีทั้งหมดอ่ะ ผู้ชายที่เขารักคุณเขาจะให้ทั้งหมด รวมถึงการให้เงินการเปย์ด้วย ให้เออเขาเปย์เงินให้ให้หล่อนเขามีความสุข That's my girl นี่คือผู้หญิงของผม ที่ผมจะทุ่มเท โอเคป่ะ ผู้ชายแม่งภูมิใจแบบนี้ โอเคป่ะ แต่ถ้าผู้ชายไม่ไม่ได้ภูมิใจแบบนี้ มีสองประเภท เขาไม่ได้มีพลังงาน masculine ที่มากพอ เขาเป็น masculine ที่ป่วย เขาต้องไปบำบัดก่อน และสองเขาไม่ได้ชอบหล่อน เขาไม่ได้ชอบหล่อน เขาไม่ได้รักหล่อนมากพอที่จะเปย์หล่อน โอเคค่ะ คุณออน thank you คุณออน โอเคป่ะ จำไว้นะคะ เพศชายเป็นเพศที่จะต้องพิสูจน์ตัวเองให้ผู้หญิงเห็น ว่าเขาดูแลคุณได้ ว่าเขาดูแลเราได้ นะคะ เวลาผู้ชายจะจีบผู้หญิงเขาเช็คตัวเองก่อนเสมอว่า เขาสามารถดูแลคุณได้หรือเปล่า ผมดูแลคุณได้นะ ผม take care คุณได้ ผม support คุณได้นะ เขาต้องโชว์ให้คุณเห็น แต่เดทแต่ผู้ชายกระจอกหน้าด้านกว่านั้น ผู้ชายกระจอกหน้าด้านกว่านั้น คือดูแลตัวเองไม่ได้ แต่หน้าด้าน ผู้ชายกระจอกหน้าด้านมาก ดูแลตัวเองไม่ได้ยังไม่พอ ดูแลผู้หญิงก็ไม่ได้ แต่อยากมีเมีย และผู้หญิงก็คล้อยตาม เขาขายไอเดีย ทำตัวเป็นคนน่าสงสาร เพราะผู้หญิงขี้สงสาร ผู้หญิงรักผู้ชาย ชอบผู้ชายด้วยหูของผู้หญิง ผู้ชายกระจอกพูดเข้าหูวาทศิลป์ดี อ้อน พูดดีพูดเพราะ บอกรักบอกชม วาทศิลป์ดี รักผู้ชายด้วยหู ธรรมชาติของผู้หญิงอะรักผู้ชายด้วยหู ดังนั้นมีสติรักด้วยสมองบ้าง แล้วผู้ชายกระจอกรู้จุดอ่อนของผู้หญิง ผมไม่ได้รวยนะ ผมดูแลผู้หญิงไม่ได้นะ แต่ผมรักคุณจริงๆนะ ผมไม่สามารถดูแลใครได้ แม้กระทั่งตัวผม เออ แล้วมึงจะมาจีบกูเพื่ออะไร กูไม่ได้เปิดเนสเซอรี่ ไม่ได้เปิดสถานสงเคราะห์ ไม่ได้เป็นคนใจบุญ ไม่ได้เปิดสถานสงเคราะห์ที่ดูแลผู้ชายครบสามสิบสองประการ แต่ไม่สามารถดูแลตัวเองได้ แข็งแรงกำยำมีกล้าม แต่ไม่สามารถดูแลตัวเองได้ไม่ แข็งแรงกำยำมีกล้าม แต่ไม่สามารถดูแลตัวเองได้ไม่ใช่ ไม่ได้เปิดสถานสงเคราะห์ ถ้าต้องดูแลคนสักคนหนึ่งก็ต้องพิการหรือมีปัญหา บางอย่างที่ฉันดูแลเขา ที่ฉันจะต้องบริจาค นะคะ ไม่ได้ทำงานการกุศล โอเคป่ะ เอ่อ คุณพัชรีแต่ผู้ชายหลายคนบอกให้ประหยัดแล้วช่วยกันหาแถมอีก ไม่ช่วย สร้างเอง กูสร้างเรียบร้อยแล้ว ไม่หาคนมาสู้ อืม คุณเรามาหาร่วมกันสร้างครอบครัวไม่ กูสร้างเอง มึงไปสร้างของมึงเหอะ เราเลดี้เมย์บอกเลยนะ ผู้หญิงจำไว้เลย อย่าสร้างร่วมกับใคร อย่าสร้างร่วมกับใคร อย่าเป็นผู้ชายที่ต้องมาสร้างผู้ชาย ไปสร้างให้มันเรียบร้อยก่อน ไปโตก่อน เพราะถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิงที่สร้างผู้ชาย คุณจะกลายเป็นผู้หญิงที่ โอ้ปวดสามสิบองศาแม่เจ้า เพราะถ้าคุณร่วมสร้างให้ผู้ชายหรือสู้เป็น Bob the Builder ช่วยสร้างเป็นเป็นพวกผู้สร้าง อาจจะเป็นช่างก่อสร้างมาก่อนเนาะชีวิตอะชอบสร้างผู้ชาย คุณจะกลายเป็นคนผลิตผู้ชายเพื่อผู้หญิงคนอื่น โอเคไหมคุณจะเป็นคนผลิตผู้หญิง ผลิตผู้ชายเพื่อเซิร์ฟให้ผู้หญิงคนอื่น ไม่ใช่เซิร์ฟให้ตัวเองด้วยนะ เออ ไม่ไม่ไม่ร่วมสร้าง ต่างคนต่างสร้าง ต่อให้ต่อให้เอ่อเราเป็นครอบครัวกันแล้วอ่ะเราก็อยากสร้างของเราเองถูกไหมความฝันเรา สามีก็สร้างของสามีก็ก็ต่างคนแยกย้ายมันจะดีกว่าไม่เป็นปัญหาปวดหัว อ่า เราชอบหาเงินเองแล้วผู้ชายเปย์ถูกต้องเราควรเป็นแบบนั้นลูก มันเป็นเรื่องปกตินะคะ พี่หน่อยก็เลยค่ะ เราจะไม่สร้างใช่เราไม่สร้างค่ะ ถ้าผู้ชายแบบ โอ้ไม่ผมไม่อยากทำงาน ผมไม่อยากทำอะไรเลย ผมก็ปล่อยมันไปค่ะ เขารู้ตัวอยู่แล้วค่ะว่าตัวเขาอะจะต้อง